วัฒนาอนันต์ภูมิใจเสนอพี่น้องที่เคารพในเรื่อง รอยมนทิน วัฒนธรรมของไทย มรดกไทย รักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมจากทีมงานพระเอกวัฒนานันท์ร่วมด้วยวงดนตรีพิพาทไข่ต้ม
สุรเนเมียว
วันนี้ขยับทับใจจะขอบรรยายเรื่องหญิง สุดจะยายยัก อยากยิง อยากได้ยอดยิง หยอกเย้า
เราขอร้อง เถิดเพื่อนรัก เจ้าทำถูกหลักแล้วหรือ เดี๋ยวคนจะรือหน้าหลัง เพื่อนเองก็รูปร่างหล่อเหลา
อย่ามาเยินยอ ยกย่อง หลักฐานละมันก็ฟ้องเห็นอยู่ ใช่จะเย้าหยอก บอกอยู่จะแย่งเมียมึงไปอยู่รวมเยา ถ้าคืนยักเยื้อเกิดเรื่องใหญ่ เบื่อฟังนิยายยืดยาว
เราขอร้องเถิดสุรเนเมียว เรื่องราวมันก็ผ่านมานานแล้ว ถ้าจะผูกใจเจ็บมันก็ไม่เกิดประโยชน์ขึ้นหรอกท่านอุบัติสงครามขึ้นประชาราษฎร์น้อยใหญ่ต่อยรับความเดือดร้อน เพราะอารมณ์ของท่าน
ก็ช่างหัวมันปะไหล วันนี้ข้าสุระเดเมียว ขอสะสางความแค้น ขอทำในสิ่งที่ข้าสะใจอยากจะทำ
อยู่เฉยๆอย่าขยับ
สุรเนเมียว ข้าขอ ชีวิตของประชาราษฎร์น้อยใหญ่ ข้ายอมสิ้นแต่เพียงผู้เดียว เพื่อระบายความแค้น ที่ท่านมีต่อข้า เชิญ แต่อย่าทำผู้อื่นเลย
สมกับเป็นผู้นำ ที่เปี่ยมไปด้วยความเสียสละ ตอนนี้ เจ้าได้ปราชัยกับข้าแล้ว เรายังไม่ต้องการอยากได้ชีวิตเจ้าหรอก เพราะอย่างน้อย อดีตเราก็เคยเป็นเพื่อนรักร่วมสำนักกัน ถามสักคำเถอะว่าเพื่อนเอ๋ย วันชื่นคืนสุขของเจ้า เจ้าใช้พระกรข้างใดหรือ โอบกอดมหาราณี เข้าสู่เรือนหอทอง
ข้างนี้ไง โอ๊ย โอ๊ยสุรเนเมียว
ใครอะ
พระรองท่าน
มหาราณีเหรอ
จะมาทำไมกลับไป
กลางสมรภูมิรบมีสตรีมาด้วยอย่างนั้นเหรอ
จะมาทำไมเนี่ย
มหาราณี
โอ้ย
มาได้เหมาะเจาะจริงๆนะ
ใจร้าย
โอ้ยโอ้ย
ทำไมถึงทำกันป่าเถื่อนอย่างนี้ ท่านตั้งมากมาย และทำอย่างนี้นะ มันใช่ลูกผู้ชายหรือเปล่า
เข้าใจถาม เราไม่สนใจในวาจาของเจ้าหรอก ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ มีหรือเจ้าจะเผยตัวออกมา เจ้าดูสภาพมหาราชาสวามีเจ้าสิ กลายเป็นคนพิการแล้ว เจ้ายังไม่เปลี่ยนใจ กลับมาหาข้าสุระเดเมียวงั้นหรือมหาราณี
ไร้เหตุผลสิ้นดีเลยสุรเดเมียวมันสายไปหรือเปล่าที่ท่านจะยกกองทัพมาพูดเรื่องนี้กับเราอ่ะท่านมันคนโกงใจแท้ๆท่านไม่ได้ต้องการอยากจะได้ตัวเราหรอก ถ้าหากว่าท่านอยากได้จริงๆทำไมปล่อยให้เวลามันล่วงเลยมาจนขนาดนี้ คนยิ่งเจ้าอ่ะเรารู้ได้ดีถ้าหากว่าเราไม่รู้แท้แล้ว เราก็เลือกเจ้าเป็นคู่ชีวิตของเราตั้งแต่เรายังสาวยังหนุ่มแล้วสิ คนอย่างเจ้าน่ะมันชอบมีรอยยิ้มบนคราบน้ำตากฤษดาบนกองกระดูกความพ่ายแพ้ของคนอื่นนะเจ้าชอบเจ้ามันใจร้ายโหดร้ายไอ้ชั่ว
หยุดวาจานะนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ประจานและด่าข้าได้สร้างสรรค์นะ
พระองค์ท่าน
เอาเลย สาปแช่งข้าเลย ตอนนี้เป็นทีของข้าแล้ว ข้าจะทำอะไรกับพวกเจ้าก็ได้ ทหาร
อย่านะ
แยกมาทั้งสองออกจากกันเดี๋ยวนี้
รับใส่ก้าวฝ่าบาท
อย่าเขาเจ็บพอแล้ว
สุรเดเมียว เจ้าจะทำอะไรอ่ะ
เขาเจ็บแล้วพ่อ
เจ้าเป็นกษัตริย์
มาอยู่ทางนี้
จะทำสตรีที่ไร้ทางสู้กันหรือทำข้าสิสุรเมียว
สุรเดช
ข้าบอกให้ทำข้าไง
อย่าพอแล้ว
ใช่
สุรเดเมียวเจ้าจะสร้างความชั่ว
เจ้าไม่เคยมองข้าเลย เจ้าพูดถูกทุกสิ่งอย่างมหาราณี ข้าไม่ได้พระวรกาย ข้าไม่ได้หัวใจของแม่นาง งั้น ข้าก็จะขอบางสิ่งบางอย่าง กลับไปเป็นสมบัติของข้า
สุรเดเมียว
ณพม่าใต้ก็แล้วกัน
อย่า อย่า อย่านะอย่าอย่า สุรเดเมียว พระองค์ท่าน
บอดสนิท
สุรเดเมียว ข้าไม่นึกว่าท่านจะเป็นมนุษย์ที่เลือดเย็นที่สุด เอาสิ ข้าสิ้นด้วยแขนขวาแล้ว ราณีของข้า สิ้นด้วยดวงพระเนตร ยังเหลือชีวิตของข้าทั้งสอง ก็เชิญเอาไปเถิด ถ้าท่านต้องการ
ไอ้ที่ทำไปทั้งหมดน่ะ มันถือว่าเป็นดอกเบี้ยของความแค้น ส่วนต้นทุน กูขอชำระ ด้วยชีวิตของเจ้าทั้งสองกันแล้วกัน
ช้าก่อน เดี๋ยวครับว่า
มัสลอง
เสด็จพ่อ
เป็นใครอ่ะ
กลับไปซะลูก
เสด็จแม่
กลับไปซะลูก
ไอ้สุราเดเมียว ไอ้สุระเตเมียว หยุดเดี๋ยวนี้ขอท้าสู้ ดูสักที ชี้หน้า จะขออาฆาตตัดแทน แทนบิดาจะใช้มีดแทงตา ชีวาวาย
มัสลองกลับไปซะลูก ลูกสู้มันไม่ได้หรอก
ฟังไอเด็ก ปากปีจอ
กลับไปซะลูกไม่กลับไป
จอกวนใจ มึงมาลนอาที่ตาย
เสด็จพ่อ
วายชีวา รู้เกียรติกูเดเมียว องค์ราชา
เสด็จแม่
จะสั่งสอน
อยู่เฉยๆ
ไอเด็กสา
เล่
ไอรู้ซึ่ง ไอ้หนู ไม่ใช่เรื่องของเด็ก
ลูกเราอะ
และกูก็ไม่อยากจะฆ่าเด็ก
ระวังตัวนะลูก
จะทำอะไรลูก
กลับไปอยู่ในที่ของเจ้าซะ
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กแต่ฉันก็ไม่กลัวผู้ใหญ่อย่างแก
ชีวิตจะอยู่อีกยาวไกล มึงอย่าเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่เลย
มัสลอง หนีไหมลูก ลูกสู้มันไม่ได้หรอก
ลูกแม่
สุรเดเมียว
อยู่เฉยๆนะ อย่าขยับ
ลูกฉันน่ะ ลูก
ตายทั้งเมืองวันนี้
สุรเดมิว ข้าขอเถอะ ถ้าจะเอาชีวิตของข้าทั้งสองไป ได้โปรดปล่อยลูกชายข้าด้วยเถิด นี่คือรัชทายาทแห่งแผ่นดินนี้ ตัดสิ้นด้วยบาสลองแล้ว ประชาราษฎร์น้อยใหญ่ ก็ไร้ผู้ดูแล สืบข้าสืบต่อไป โปรดไว้ชีวิตลูกชายข้าด้วยเถิด
ดูสิ ความรักของพ่อแม่
อย่าทำอะไรลูกลูก
ที่มีต่อสายเลือด มันทั้งยิ่งใหญ่สนิทอะไร ขอชื่นชมว่าไอ้หนู ในความกล้า และความกตัญญูของเจ้า สิ่งที่เจ้ากระทำครั้งนี้ ก็จะเป็นกุศล ส่งผลให้กูสุระเดเมียว จะไว้ชีวิตมึงสักคราหนึ่ง ลูกผู้ชาย ถ้ามีความแค้น10 ปี 20 ปี มันก็ไม่สายหรอกเว้ย ถ้าอยากจะชำระแค้น กูสุระเดเมียว จะกลับไปพำนักพักรอมึงอยู่ที่พม่าใต้ และสิ่งนี้ จะเป็นพันธะผูกพัน ความแค้นระหว่างเราทั้งสอง จำไว้นะ ป๋าสลอง
อย่าลูกบาสโล
บาสลอง
น้ำแดงไม่มีให้กินไว้ที่นี่
ลูกเราไม่เป็นอะไร
ไอ้สุราเดเมียว
ใจเย็นนะลูกนะ ตั้งสติเอาไว้ ไม่นะลูก ตั้งสติเอาไว้ลูก
ต้องเสียที่พาท่า ซ้ำยังท่านำถอย
บาสลอง
มีที่ท่า วันหน้า ไม่ถอย
ไม่นะลูก
ตามล่าคนถอยเที่ยวท่อง ต้องนั่งสะทก อกสะเทือน
บาสลอง
นี่มันทำป่าเถื่อนทั่วทวน
ไม่เป็นไรลูก อย่านะลูก
จะฝึกเพลงทวน
ลูกไว้
ทุกสถาน
ลูกอย่าไป
ย้อนไป ลงทันตามทอง
จงหยุดความคิด แก้แค้น ที่มันฝังแน่น ตอนนี้ ทั้งดาบ ทวน คิดทวนทิ้ง ไม่ใช่ วิธี เที่ยวท่อง พ่อยกบรรทัด เป็นนิทาน ด้วยรากฐาน ประทัง ให้หลักธรรม นำทาง อิ่มบุญกระทั่งปากท้อง จงปักดาบทวน ไว้เป็นสถูป แล้วมือถือธูปเทียนทอง บาสลอง จำคำของพ่อไว้ให้ดีนะ อีกไม่นานนักจะเป็นกษัตริย์แห่งแผ่นดินนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสุขความทุกข์ของประชาราษฎร์น้อยใหญ่ ถ้าเจ้าลังคิดแต่จะแก้แค้น มันก็ไม่จบสิ้น ลืมแผลแค้น บนใบหน้าของเจ้าเสีย เจ้าจะเป็นกษัตริย์ที่ดีในวันหน้า พ่อและแม่ขอร้องเจ้าเถิดบาสลอง
อันไฟแค้นที่ร้อนรุ่ม มันถูกโอบอุ้มด้วยธรรมะของพระบิดา ลูกจะเชื่อคำฟังสั่งสอนของพระบิดาพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้ พาบิดาและมารดา กลับสู่พระราชวังหลวงเถอะลูก
รับ หน้าที่มา ข้า พระอามิน จะไป เยือนถิ่นสถาน คำพระบัญชา องค์ราชันให้หาชาย ชะกันผู้กล้า องค์บาสรองจอมราช คิดอาฆาต ทวงแค้น ให้หา คนดี ทั่วแดน ทหาร นับแสนอาสา เรานึกถึงแหล่ง เรียนรู้ เคยร่วมอยู่ ยกย่อง จะพาพวกเรา เข้าไปประลอง พาสิทธิ์รุ่นน้องมุ่งหน้า ต้องจากเมืองมา เราข้า รามินจะไปตามถึงถิ่น มินทรา
ฉากนี้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติพบกับการแสดง น้องชมพูไพวันด้านหน้าเวทีครับ
แม่สาวรุ่นเล็ก เด็กวัยรุ่น ไม่อยากจะลุ้นเรื่องรัก เพราะกลัว ปม ลงลมปาก จนเสียหลัก ใหญ่หลวง เพราะพวกยิ้มแย้มแก้มหยิกหยอกล้วนมี แต่หลอกล่อลวง ฉันเองมีชื่อว่ามัสริยา อยู่กับแม่
สวัสดีทุกคนทุกคนลูกโอ้โหแต่งตัวจะสวยนี่จะไปไหนกันนะลูกคะ ไหนบอกแม่สิ
แม่จ๋า คือว่าพวกเพื่อนๆฉันน่ะ จะชวนฉันไปตลาดนะจ๊ะ
ไปตลาดแล้วรู้ไหมเราเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยจะไปไหนมาไหนมันอันตรายรู้ไหมลูก
รู้จ้ะแม่แต่ว่าวันนี้นะเขามีตลาดนัดเขามีลิเกฉันอยากจะขอไปเที่ยวไปดูลิเกเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับ
อ่ะ เอาอย่างนี้แม่ไม่ห้าม ไปแล้วแต่ก็ต้องรีบกลับอย่าให้มันค่ำมันมืดนักมันอันตรายรู้ไหม ไอ้มึงอะกูไม่ห่วงหรอกกูรู้ ไปเถอะลูกนะ
จ้ะแม่ไม่เอาอะไรนะ
ไม่แล้วลูกไม่ได้นะ
เดี๋ยวฉันรีบกลับนะแม่นะ
จ้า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 
ชวนกันรีบไป ไม่อยู่ช้า เออ มุ่งหน้าไป อันตัวเราตั้งใจ เอ่ยในวันนี้ เอ่ยจะรีบไป ขอบคุณคุณแม่ตุ่มนะคะ ขอบคุณค่ะ
ช้าก่อนน้องสาว สวยซะด้วย
อะไรกันเนี่ย
แม่สวยจริงๆสวยจริงถูกใจเป็นแฟนพี่ไหม น้องจ๋า
อุ๊ยไม่เป็นหรอก
พี่อยากเป็นคู่ อยู่ร่วมชายคาช่วยหน่อยเถิดนะ น้องนั้น
นี่คนนี้ว่า
พี่อยากกินเนื้อนมโคเห็นแล้วโอ้โห มือคัน
โรคจิต มองแต่นมเนี่ยแหละ
อลังการ ของดีใครจะไม่ดู
ขาลมลิ้น มินรัก เหมือนกลั่นมาจ ง อาจม คำพูดดูแคลนแสนคม
ทำไมเลยจ๊ะ
มาขอ เชยชมกายฉัน
เช็ดขี้มูกหน่อยไหมเป็นหวัดนะ
เขายังไม่หายดีเลยแซวอีก ไอ้บ้ากามอวดเก่งไอ้แห้งซวยเอ้ย
เดี๋ยวพี่รู้ได้
ยุ่งอะไรกับจมูกฉันเนี่ย นี่มาฟังก่อนไอ้บ้ากามอวดเก่งไอ้แห้งซวย
ชมเหรอเนี่ย
นอกโรงสวยสวยไม่สน
ไม่สนก็มีเจ้าของ
สาวไทยสวย รวยเหลือล้น ตั้งหลายตำบล หมู่บ้าน ไม่ปล้ำนอกลองไอ้กองเกเร
ทำไมเหรอ
ปั้มแต่ ลิเก ด้วยกัน
ก็ชอบอ่ะ
ว้ายโอ้ยตายแล้วนี่ ไอ้โรคจิตหนีแล้วช่วยด้วย
โอ๊ย อย่าหนีนะ
ช่วยด้วยค่ะ ฉันนอนปล้ำมาช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 เร็วเร็วเร็วไปหาแม่กลับแม่กลับบ้าน ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ถอยไป
อย่ามาเสี่ยงคิดสู้มีแต่ประตูทางตาย บอกกับที่ว่าก่อนวางวาย
รู้จักซะอีก
เดี๋ยวชีพจะหายละหำ
น้องปีหน้าดาน
หน้าเขาออกจะใส
ทำสันดานอวดเด่น ช่างไม่เคารพกฎเกณฑ์ เห็นสาว เราเป็นต้องปรำ
ไม่ให้ผู้แซงเฮ้ยกูแทงสวน
เอ๊ะไอ้นี่มันด่วนใช้ได้
ที่ว่าจะแน่กันสักแค่ไหน
เดี๋ยวก็รู้กันว่าใครลงความ
มึงคอยดูให้กูจะสู้คนเดียว
มาผัดกันเคี้ยวคนละคำ
ลองดู
ช่วยด้วย แม่ แม่
อะไรกันเนี่ย
แม่
อะไร
ผู้ชายผู้ชายผู้ชายไล่ปั้มฉันมา
บอกแล้วไงลูกว่าอย่าไปอย่าไปแม่ห้ามไม่เชื่อ
ไอ้ใคร
ให้ใครคะ
เดินจังเลยไม่ถึงกูสัก
แม่
รีบเหรอ
ที
ขอบคุณนะคะคุณพี่ แม่รีบรับเร็วเดี๋ยวมันปั๊มฉันแม่
เดินหลายรอบแล้วนะแกเนี่ย ไม่แวะมาทางนี้บ้างเลย โอ้ นึกว่าไปไหนอยู่นี่นี่เอง อีแก
อ้าวไอ้ชิบหาย
หลีกทางไป
กูรู้แล้วกูแก่นี่จะหลีกไปไหนได้นี่มันลูกสาวกู
ส่งตัวลูกสาวมึงให้กูเดี๋ยวนี้
ไม่มีทาง
1
ไม่
2 3 ไปหัก
ออกไปนะอย่านะ
แม่จ๋า ฉันขอโทษ แม่ เลือดแม่เต็มเลย
คุณป้า คุณป้าเจ็บมากไหม ผมเป็นทหารขององค์บาสลองชื่อว่ารามินผมจะพาคุณป้าไปหาหมอ
ไม่เจ้าค่ะ ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องไหว้หรอกจ้ะคุณป้า
ที่ช่วยถึงแม้มันจะสาย ก็ยังดีที่ช่วยลูกสาวอีฉัน มาสวยยา
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจแม่ ฉันไม่คิดว่ามันจะเกิดแบบนี้
ไม่หรอกลูก แม่ไม่โทษลูกหรอกลูกนะ แม่เป็นห่วง ตอนนี้เจ้าไม่มีพ่อ เจ้ายังจะมาขาดแม่อีกคนนึง
ไม่ได้แม่
คุณนายทหารเจ้าค่ะ
ฉันจะอยู่ยังไงเล่า
ดิฉันฝากลูกสาวด้วยนะเจ้าค่ะ
คุณป้าไม่ต้องห่วงครับ ผมจะดูแลลูกสาวคุณป้าเอง
แม่ แม่ฉันจะพาแม่ไปโรงหมอ
คุณป้า
แม่ไม่ไหวหรอก
คุณป้า
แม่ ไม่นะแม่แม่อยู่กับฉันก่อนสิ
คุณป้าครับ
แม่ ฉันจะอยู่กับใคร ฉันจะอยู่กับใครล่ะแม่ โอ้ แม่ร่มพอปลูก ของลูกแก้ว
คุณป้า
แม่จ๋า ฉันจะอยู่กับใคร แม่จากไปแล้วไม่กลับมา ให้อะไร คิดไปใจเศร้า ให้เปล่าเปลี่ยว ฉันอยู่ไม่ได้นะ กลับมาหาฉันนะแม่ ให้เดียวได้ ใครจะเลี้ยงดู แม่จะอยู่กับฉัน แม่ทิ้งฉันไปอย่างนี้ไม่ได้ แม่ ฝากแม่ด้วยนะ
เก็บศพแม่ก่อนฟังกล่าว แล้วค่อยย้อนมาเผา เชื่อพี่ จะดูแลนาง ตั้งแต่นี้เพราะเจ้าเป็นเมียพี่แล้วนะ
ฮะ
อะไร
ฉันเป็นตอนไหน
เดี๋ยว วัฒนาเขาเล่นไวโอ้ยน้ำตายังไม่แห้งเลยแม่
ตอนนี้นะครับตอนนี้ ทีมงานวัฒนานันท์นะครับส่งศิลปินนะครับลงไปบอกบุญกับบรรดาท่านผู้ชมนะครับร่วมบุญร่วมกุศลนะครับกับทางวัดไพร่ฟ้าครับขอบคุณ